ค่ะพี่น้องช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลาม Official เมื่อนี้พามาตลาดนัดจ้ะ น้ำพริกปลากรอบสิบบาท อันนี้ อันนี้กล้วยฉาบจ้ะพี่น้องถุงละยี่สิบสามถุงห้าสิบ อันนี้ขนุนแพ็คละยี่สิบบาท ผักสด เป็นตะคริวขึ้นขาอีกแล้ว นี่ไส้กรอกจ้ะพี่น้อง ไม้ละสิบบาท
เอา ทีมงานสิว่าเอาก็บ่บอกมันนั่นให้พวกพี่โทรหามันบอกให้มันมาเอางานแค่ไม่เป็นไรพี่
ขนมไข่หงส์ถุงละยี่สิบ
ข้าราชการเกรงใจลูกจ้าง
ของหวาน
เอาร้อยมองเห็นกันนะ
แกงถุงจ้ะพี่น้อง นี่ห้าสิบ เป็นตะคริวขึ้นขายแล้วย่างบ่ได้ ลูกชิ้นทอด ลูกชิ้นนึ่ง ขนมรังผึ้งจ้ะพี่น้อง ไข่นกกระทา ชูชิ โอ้ยสาขา ปลาหมึกสดกุ้งสดจ้ะพี่น้อง ได้คอยย่างไปเอา ถาดละร้อยจ้ะพี่น้อง รองเท้า จ้ะ ลำไยจ้ะพี่น้อง มัดละยี่สิบบาท ข้าวโพดก็ยี่สิบ สามมัดห้าสิบ เป็นหยังคือได้เรียก
โอ้ ยี่สิบบาท
นี่มะนาวสิบบาทจ้ะพี่น้อง
หวานดี มะนาวน้ำดีพวก
จ้าซื้อไปแล้วเด้เมื่อวานเนี่ย
ว่าตี
ท่านได้กินอยู่
จ้า
คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละจ้ะพี่น้อง ฝากด้วยค่ะ ช่องเจ๊เดือน แยกข้าวหลาม Official ค่ะ